เอาละค่ะ ตอนนี้ไปติดตามสถานการณ์ต่างประเทศกับพี่วีวารินทร์สัจเดวกันค่ะ พี่วีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องพิมพ์น้องโก้ไปสอยเสื้อบอสมาหรือยังครับ
ค่ะ โห มันแพงอ่ะพี่หลักหมื่นเลย
ครับ
เราใส่แล้วอาจจะไม่เท่ แล้วไม่เป็นข่าวแบบบิ๊กป้อมก็ได้
ครับ
บิ๊กป้อมจะดังกว่านั้นถ้าเกิดใส่ทิชชู่แล้วแบบว่าไม่มีข้างในอ่ะโชว์แบบเนื้อในอ่ะเออ
โอ้ โชว์ข้างหน้าแผงเนื้อแผงอกเหรอ
แค่นึกก็
แผงพุง
แล้ว
คุณ คุณและคุณและคุณ เป็นไงบ้างคะสถานการณ์ต่างประเทศวันนี้พี่วี
โอ้แต่เมื่อสักครู่นี้ที่คุณพิมพ์เอาโปสเตอร์ของคุณหน่อยมาเนี่ยพี่แพทแกมเขามีแคปชั่นเพลงของ Michael Learns to Rock ด้วยนะ Sleeping Child
อืมครับ
ใช่ค่ะ
เอามาล้อเลียน
ก็บอกไปแล้วว่าอันนั้นนะแอบขโมยมาจากFacebook
ครับน่าเอ็นดู
ของพี่แพทแสงธรรมค่ะ
ครับ
ครับครับเขาก็ใครสนใจเข้าไปอ่านเขามี lyrics ประกอบด้วยนะครับ Sleeping Child ของ Michael นี่เป็นสุดารัตน์
ค่ะ
Learns to Rock นะครับ
ครับ
เอาเรามากันที่ต่างประเทศกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มีทั้งเรื่องของเกาหลีเหนือที่เป็นข่าวอยู่นะครับในการแสดงแสนยานุภาพ ยิงจรวดข้ามทวีปอีกแล้วนะครับ ICBM กลับมาอีกแล้ว Intercontinental Ballistic Missiles ในการตอบโต้กับสหรัฐเกาหลีใต้ที่เรื่องเดิมๆครับซ้อมรบร่วมกันอีกแล้วเกาหลีเหนือก็ต้องโชว์แสนยานุภาพนะครับ โดยชาวเกาหลีใต้นะครับก็ได้ชมข่าวนี้ทางโทรทัศน์กันนะครับที่ทางสื่อก็รายงานนะครับว่าเกาหลีเหนือได้มีการทดสอบยิงขีปนาวุธทิ้งตัวข้ามทวีป วันเสาร์ที่ผ่านมาเตือนสหรัฐและเกาหลีใต้ เรื่องการเดินหน้าซ้อมรบร่วมกันในสัปดาห์นี้ครับ นี่ถือเป็นการยิงขีปนาวุธครั้งแรกในรอบปีของเกาหลีเหนือนะครับ โดย เตือนสหรัฐเกาหลีใต้ เรื่องการซ้อมรบร่วมและเป็นการทดสอบแบบไม่ให้ตั้งตัวที่ประสบความสำเร็จ keyword มันอยู่ตรงนี้แหละครับเป็นการทดสอบแบบไม่ให้ตั้งตัวนะครับ แสดงให้เห็นถึงแสนยานุภาพด้านการตอบโต้ด้วยนิวเคลียร์อย่างร้ายแรงของเกาหลีเหนือถ้าเกิดว่าเกาหลีใต้และสหรัฐล้ำเส้นนะครับ โดย คิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือสั่งการตอน 8 โมงเช้าวันเสาร์ซึ่งก็ตรงกับ 6 นาฬิกาตามเวลาในไทยนะครับให้มีการทดสอบแบบกระทันหันเลยพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดจะต้องมีการสั่งยิงจริงก็สามารถสั่งแบบกระทันหันได้นะครับจากนั้นเนี่ยก็มีการทดสอบยิงฮวาซอง 15 ในช่วงบ่าย เป็น ICBM Intercontinental Ballistic Missiles รุ่นที่เคยทดสอบยิงครั้งแรกในปี 2560 นะครับโดยคิมจองอึนก็ยกย่องการทดสอบดังกล่าวว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพการรบที่แท้จริงของหน่วย ICBM ที่พร้อมตอบโต้แบบเคลื่อนที่และทรงพลัง การทดสอบครั้งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ของจริงนะครับว่าเกาหลีเหนือมีศักยภาพในการตอบโต้ด้วยนิวเคลียร์ร้ายแรงต่อกองกำลังของศัตรู เกาหลีเหนือ เตือนแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าจะตอบโต้รุนแรงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หากสหรัฐและเกาหลีใต้จะเดินหน้าฝึกซ้อมแผนถึงแม้จะเป็นการซ้อมบนโต๊ะก็ตามนะครับ เพื่อตอบโต้กรณีที่เกาหลีเหนืออาจจะโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ นักวิเคราะห์มองนะครับว่าการยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเมื่อวันเสาร์ซึ่งเป็นครั้งแรกของปีนี้ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาครับเพราะว่าเป็นการสั่งการภายในวันเดียวไม่ได้เป็นการทดสอบเหมือนที่ผ่านมาแต่ดูเป็นการซ้อมยิงมากกว่า และยังแสดงให้เห็นว่าเกาหลีเหนือนั้นมีระบบที่สามารถยิง ICBM ได้ทันทีเมื่อได้รับคำสั่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับที่เราเห็นภาพที่เกาหลีใต้เห็นแล้วก็หวาดเสียวเนี่ยนะครับก็ยังมีมุมน่ารักน่ารักของคิมจองอึนนะครับที่ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผมนำเสนอข่าว มีความแบ๊วกับลูกสาวที่ทุกคนเขาก็คาดเดากันไปว่าน่าจะเป็นคนที่สืบทอดอำนาจนะครับก็ยังโชว์มุมน่ารักออกสื่อนะครับพาลูกสาวคิมจูแอไปดูแข่งกีฬาด้วยนะครับ วันเดียวกันเลยเนี่ยครับหลังจากวันเสาร์ที่ผ่านมาสั่งยิง ballistic missile แบบกระทันหันแล้วนะครับ ผู้นำเกาหลีเหนือก็พาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนที่เกาหลีใต้นั้นชื่อว่า เชื่อว่าชื่อคิมจูแอนะครับไปชมการแข่งขันกีฬาที่จัดโดยเจ้าหน้าที่รัฐบาลนะครับก็เป็นครั้งแรกที่คิมจองอึน พาลูกสาวหน้าตาน่ารักออกงานที่มันไม่เกี่ยวกับงานทางทหารนะครับ โดยสื่อเกาหลีเหนือ ก็มีการเผยแพร่ภาพนี้ให้เห็นถึงความอบอุ่นระหว่างคิมจองอึน กับลูกสาวด้วยนะครับวันเดียวที่สั่ง ballistic missile ครับ18 กุมภาพันธ์ก็พาลูกสาวไปชมการแข่งขันกีฬาด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆเขาพาลูกสาวคนนี้ออกงานตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับตั้งแต่พฤศจิกายนจนมีคนคิดว่านี่น่าจะเป็นทายาททางการเมืองของเขาแต่ว่าจนถึงขณะนี้นะครับรายละเอียดเกี่ยวกับลูกสาวคนนี้ของผู้นำเกาหลีเหนือนั้นยังมีน้อยมากครับ สื่อทางการเกาหลีเหนือก็ไม่ระบุแม้แต่ชื่อด้วยซ้ำ เลี่ยงไปใช้คำว่าลูกรักหรือว่าลูกหัวแก้วหัวแหวนแทนนะครับก็ทำให้นึกถึงภาพเมื่อสักครู่นี้ของคุณสุดารัตน์ ที่เราเห็นเป็นโปสเตอร์กอด หญิงสาวคนหนึ่งอยู่นะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับลูกรักลูกหัวแก้วหัวแหวนของคิมจองอึนนะครับ บุตรสาวของคิมจองอึนผู้นี้สื่อเกาหลีใต้ข่าวกรองนะครับข่าวกรองเกาหลีใต้เป็นคนรายงานเองว่าคิมจูแอครับซึ่ง เดนิส โรดแมนถ้ายังจำกันได้เนี่ยเป็นอดีตนักบาสเกตบอล NBA ชื่อดังชาวอเมริกันจากชิคาโกบูลซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของคิมจองอึนได้เคยเอ่ยถึงขณะที่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวคิมจองอึนในปี 2566 ด้วยนะครับ จากเกาหลีเหนือเราจะไปต่อกันนะครับที่ อีกเรื่องหนึ่งครับไปดูตัวเลขล่าสุดของ ซีเรียและตุรกีนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางกาตาร์จะนำบ้านพักนักกีฬาที่สร้างขึ้นชั่วคราวเนี่ยส่งมอบให้กับทางตุรกีและซีเรียแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตนั้นก็ทะลุ 46,000 รายถ้ารวมตุรกีและซีเรียร่วมกันนะครับตอนนี้สิ่งที่กำลังกังวลกันอยู่คือโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ประสบภัยครับ ยอดผู้เสียชีวิตถ้าเกิดตุรกีนั้นไม่ต่ำกว่า 40,000 ขณะที่ซีเรีย 5,800 กว่ารายนะครับ ปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยส่วนใหญ่นั้นจะยุติลงแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ทีมกู้ภัยจากคาซัคสถานก็พยายามช่วยชาวซีเรียครอบครัวหนึ่งจำนวน 5 คนที่ติดอยู่นานกว่า 13 วัน ใต้ซากอาคารที่พังถล่มในเมืองอังตาเกียทางตอนใต้ของตุรกีนะครับ ผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ในตุรกีตอนนี้กังวลถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดโรคระบาดในพื้นที่ภัยพิบัติที่อาคารนับหมื่นกำลังพังถล่มลงมาทำให้โครงสร้างพื้นฐานด้านสุขอนามัยได้รับความเสียหายอย่างหนักด้วยนะครับ และขอปิดท้ายกันที่อีกข่าวหนึ่งนะครับ ที่พูดถึงจิมมี่คาร์เตอร์ครับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐวัย 98 ปี 98 ปีแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า hospice HOSPICE นะครับ hospice care หรือว่าเข้ารับการรักษาดูแลระยะสุดท้ายครับ แทนการรักษาทางการแพทย์ ที่บ้านพักในรัฐจอร์เจียหลังจากที่เข้าออกโรงพยาบาลหลายครั้งนะครับ ศูนย์คาร์เตอร์ซึ่งเป็น NGO ไม่แสวงกำไรของจิมมี่คาร์เตอร์แถลงการว่าจิมมี่คาร์เตอร์ตัดสินใจที่จะใช้เวลาที่เหลือของเขาอยู่ที่บ้านร่วมกับครอบครัวและรับการรักษาแบบประคับประคองที่บ้านพักในเมืองเพลนส์ในรัฐจอร์เจียนะครับบ้านเกิด แทนที่จะให้มีการแทรกแซงทางการแพทย์เพิ่มเติมหลังจากที่พักหลังนั้นเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยนะครับ โดยครอบครัวกับทีมแพทย์ของจิมมี่คาร์เตอร์วัย 98 ปีก็ให้การสนับสนุนการตัดสินใจในครั้งนี้ของเขานะครับ คาร์เตอร์มีอายุครบ 98 ปีเมื่อปีที่แล้วครับทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐที่มีอายุมากที่สุดที่ยังคงมีชีวิตอยู่หลังจากที่จอร์จบุชหรือบุชผู้พ่อถึงแก่อสัญกรรมไปเมื่อปี 2561 ตอนนั้นเขาอายุ 94 ปีนะครับ เป็นประธานาธิบดีคนที่ 39 ของสหรัฐนะครับจิมมี่คาร์เตอร์ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 2520 ถึง 2524 และเคยเอาชนะโรคมะเร็งสมองได้ในปี 58 แต่ก็ต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพมากมายในปี 2562 และรับการผ่าตัดหลายครั้งเพื่อลดแรงดันต่อสมองนะครับน้องพิมพ์ครับน้องโก้ครับ
ได้ค่ะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้คือยามเช้าริมเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยววันศุกร์พี่วีกลับมาอยู่กับเราในสตูนะคะ ปกติ วันนี้เราทั้ง 3 คนลาไปก่อน
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ